อยู่ที่บึงกาฬอยู่นะครับนี่ก็พี่น้องชาวสวนยางนะครับก็ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากพายุด้วยนะครับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่จังหวัดบึงกาฬนะครับร้องขอความช่วยเหลือหลังพายุพัดถล่มสวนยางพาราเสียหายกว่า 2,000 ต้นเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะจากเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่ตำบลวังชมพูอำเภอพรเจริญแล้วก็ตำบลท่าสะอาดตำบลบ้านต้องตำบลท่ากกแดงตำบลน้ำจั้นอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬก็มีต้นยางของเกษตรกรที่ปลูกไว้อายุตั้งแต่ 5 ปีถึง 12 ปีหักโค่นล้มมากกว่า 2,000 ต้นค่ะ
โอ้น่าเสียดายนะครับจากความเสียหายดังกล่าวเนี่ยเกษตรกรจึงอยากจะให้หน่วยงานได้เข้าไปดูแลนะครับจากผลกระทบดังกล่าวนะครับจึงอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าต้นยางที่หักโค่นไม่สามารถที่จะกรีดน้ำยางได้อีกแถมยังต้องเรียกว่าจ้างแรงงานมาตัดทิ้งเกษตรกรจึงอยากให้ทางภาครัฐช่วยเหลือเป็นเงินทุนสนับสนุนรวมทั้งต้องการพันธุ์ยางพารามาปลูกทดแทนต้นยางที่ถูกพายุหักโค่นเสียหายนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ประสบวาตภัยอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ
ดูสภาพแล้วคือลมแรงน่าดูเลยนะคะ
โอ้น่าเสียดายจริงๆนะต้นยางนะครับ
ก็ทำให้